รับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
FC ตัวยงของยายเด้อ มื้อนี้ดีใจบ่ยายมาหาวันเนี่ย
ครับ ดีใจอยู่ครับ
ฮะ บ่คิดว่าสิได้มาแม่นบ่
ครับ
บ่คิดว่ายายสิมาหาเลย
ครับ
ข้อยมาหาแต่เช้าพู้น มาหาเจ้านะ
พอดีไปเอาเนื้อครับมื้อนี้
เมียเจ้าบอกว่าบ่อยู่ บ่มีไผเฮ็ดกับข้าวเด้ยาย อ้าว เอาอีกแล้วว่ะ มากินฝีมือกับบ่ได้เนาะ อันนี้ว่ะ ก็เลยกลับไปกินร้านอันอยู่หน้า
ครับ
บ้านลำมี่
ครับ
ก็กินอิ่มแล้วก็
พี่น้องกันครับ พี่น้องกันครับ
บ่
นี่ ผมเป็นเขยแล้วครับ
อันนั้นหลานบ่
ผมเป็นเขยพี่ดัมมี่ครับ
เป็นเขยนึกคือว่าอันนี้หลาน หลานบ่ หรือน้อง หรือน้องสาวเขา
น้องสาวเขาครับ
น้องสาวแท้ๆ นะ
ลูกพี่ลูกน้อง
เออ โอเค เข้าใจแล้ว เปิดมาได้หลายปีแล้วบ่นี่นะ
ครับ
เออ ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินเด้อ
ครับผม
คือยายเนี่ย เห็นบอกยายเฒ่าแล้ว ยายยังหาเงินแท้ มีลูกอยู่บ่
มีครับ
สักคน
คนเดียวครับ
แม่หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
เออ ดีใจเด้เนาะ FC ข้อยตัวยงเด้นี่นะ ถ้าใครลงมาเขาวงก็มากิน มาอุดหนุนร้านชายคาเนาะ
ครับผม
ร้านชายคาติดบ้านดัมมี่ค่ะ ติดหลังบ้านเนาะ
ครับผม
หลังบ้าน
เข้าในซอยมา
อะไรนะ เขาซอยจุบ่แม่นติ
มีอาหารไทย อาหารอีสานครับ
เขาสั่งซอยจุพร้อมได้
อ๋อ ซอยจุได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวบอกคุณดำซอยจุ จัดผัก
เอาตามจอกมา ตามจอก เยี่ยมไปโน่น ไปโน่น เยี่ยม ยาย ยายไป ยาย
ยายแล้ว เดี๋ยว ไม่เอา ได้เหรอ
ได้ ไม่เอาค่ะ ไปนั่งนี่เลย ยายไปนั่งนี่เลย นั่งนี่เลย
เดี๋ยวค่อยสั่งซอยจุให้ชุดหนึ่ง ซอยจุไงเจ้าอยากนะ
เอาตามจอกกินจริงๆ ครับ จริงๆ นะครับ ยายน้อย พี่มานา ยายลอง
ไปย่าน
ย่านอะไรเนี่ย ทำไมผมดำอะ
ยัง 2 นาที เจ้าน่ะเป็นคนจังหวัดใด
ร้อยเอ็ดครับ
โอ้ย ข้อยเว้าแล้ว คันมีแม่น่ะ คือสิเว้าลาว
เอา mini heart mini heart mini heart
เดี๋ยวไปดูอันบริเวณเนาะ บริเวณที่บ้าน อันนี้ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักเด้อ เขาก็ปลูกอยู่นี่หว่า อันนี้ต้นหอมนะ เขาก็ทำอาหาร เขาก็ทำสวนผัก ปลูกสวนครัวพอเพียง โอ้โห หมากพริกดู หมากพริกดกแท้ๆ พี่น้องมาดูดิ มาดูพริกดิ พริกอีหยังมันคือดกแท้ ป๊าด ดกมากเลยค่ะพี่น้อง อันนี้มะเขือค่ะ โอ้ มะเขือก็ดกนะคะพี่น้องเอ้ย ผู้ อยู่ตะก้นมัน ผู้ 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 มะเขือคืนบ่อันนี้เนาะ เจ้าของร้าน ญาติกับดัมมี่นี่แหละ น้องสาวดัมมี่ ลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ โอ้ย ดกอีหลี เขาใส่ปุ๋ยหยังน้อ อาญาเจ้านายเอ๋ย อันนี้หมากถั่วค่ะ ถ้าเขาไม่ขยันจริงๆ นะ ไม่ได้เลยนะ หมากถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว เอ้ย มันนอนอยู่นี่ ให้มันออกลูกใส่เนาะ แต่สะออนหมากพริกค่ะยายน่ะ โอ้ หมากพริก เดี๋ยวไก่กระตุก ไก่ตื่น กลับมาทางนี้ นั่น แล้วก็มีปลาด้วยค่ะ ปลาเขาก็ตกได้นะคะ แต่เขาก็ชั่งกิโลค่ะ เนี่ย เขาชั่งกิโลเนาะ อ๋อ คนขยันนี่เศรษฐกิจพอเพียงนี่ ยายก็อยากได้แบบนี้ค่ะ ยายก็อยากได้แบบนี้เนาะ ที่สวนยายนะ ยายก็อยากได้ อยากให้เขามาขุดบ่อ มะเขือก็ลูกต้นโดนเต้นเต้น โอ้โห ลูกใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ นี่ สวยค่ะ ฮอดแล้วเด้อ ร้านนี้เจ้าของร้านเคยขึ้นไปเล่นดนตรีที่บ้านลุงค่ะ สะออนมะเขือเนาะ โอ้ย มะเขือ เคยไปเล่นดนตรีที่บ้านลุงค่ะ ร้านนี้ผักบุ้งค่ะ แล้วที่นอนที่อะไรของเขาก็เย็นสบาย มันอยู่ที่นี่ค่ะเนี่ย มันสบายเลยเนี่ย เหมือนธรรมชาติค่ะพี่น้อง ธรรมชาติมากเลย นี่ก็มีบ่อปลาหนึ่งบ่อ แดดร่มลมตกดีจังเลย ผักหอม ยายจะพามาดูบ่อปลา จะพามาดูบ่อปลาตรงนี้ค่ะ ขยันสองผัวเมียเนี่ย มองดูก็รู้ว่าเขาเป็นคนขยัน คืน จะเรียกอะไรนักหนาวะ โอ้ เด็กน้อยชุมนี้ พามากินก็เรียกจังเลย นี่บ่อนี่น่ะ ปลาเห็นไหมเนี่ย เขาชั่งกิโลเนี่ย มาเนี่ย มาตกนี่เลย เขาถามแล้ว ยายถามเขาแล้ว มาตกนี่เลย ชั่งกิโลขาย จะเอากลับบ้านก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เขาขยันนะ มองดูนะ สองผัวเมียเนี่ย เนี่ย ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเวลาแขกมากินอาหารเนาะ ปลาดู ปลาดู โอ้โห อาหารอยู่ไสวะ โอ้ เดี๋ยวเอาอาหารให้เบิ่งก่อนเด้อ มากินอาหารเนาะ เยอะมากเลยค่ะ มากินร้านนี้ค่ะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ